สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พวกผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้ารายการเราดูย้อนหลังได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่า Pongpuai ภาษาไทยแล้วก็ดูเข้าไป ถ้าไม่ไม่นั่นเกินไปก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยก็ดีครับนะเพราะว่าตอนนี้เราดูมีคนดูสามคนห้าคนดูแล้วเหงาเหงาแต่ว่าจากจากของของเราอะนะและขอตัวเลขมันน้อยแต่ว่าทาง สิบสาม สยามไทยก็ขาประจำเราก็ยังอยู่ครบๆอยู่ ทิ้งข้อความก็ได้ครับแล้วผมก็จะหาโอกาสตอบให้นะอ่ะเสร็จแล้วเรามาวันนี้ก็เรื่องโควิดก็เป็นเรื่องที่ยังประมาทไม่ได้นะครับ วันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้ป่วยที่รับเข้ามาในโรงพยาบาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คน นับว่าเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งครับ เมื่อวานนี้มัน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน แล้วก็ป่วยที่ต้องพักรักษาในโรงพยาบาลนะครับ ป่วยหนักๆหน่อยนะครับ เก้าร้อยสามสิบห้า คนนะครับกำลังรักษาอยู่ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนไข้ลดลงหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้มัน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า เนาะแต่ว่าก็อยู่ป่วยหนัก เก้าร้อยสามสิบห้า เมื่อวาน เก้าร้อยห้าสิบสาม ผู้เสียชีวิตวันนี้ สามสิบสาม เมื่อวันที่ แปด สามสิบสี่ ก็เอาละ ก็ก้อมแก้มก้อมแก้ม แต่ทีนี้ก็ยังอย่าลืมเหมือนเดิม อันนี้สำคัญนะครับ วัคซีนไปฉีดให้ครบเถอะ แต่ว่าหน้ากากก็ช่วยใส่ให้หน่อย ถ้าเราใส่หน้ากากให้ครบๆนะครับ สมมติว่าเราอาจจะติดเชื้อโดยไม่ทัน ไม่ไม่รู้ว่าไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อนะ เราไม่รู้ว่าเราติดเชื้อเนี่ยครับ ก็นะครับ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ฮะ ดูตรงนี้ครับ ครับ ถ้าเราติดเชื้อ แต่เราใส่หน้ากาก เราไอจามเข้ามาเนี่ย เราแพร่เชื้อไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ เพราะฉะนั้นเอาไว้หน่อย ช่วยกัน ช่วยเหลือตัวเราเอง ช่วยเหลือตัวคนอื่นด้วยนะครับ อ่า ก็จะเป็นอันดีมากเลยสำหรับเรื่องราวต่างๆ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่กำลังรอเราอยู่นะ ฝีดาษ วานอน ก็จากสี่ตอนนี้ทำท่าจะเป็นห้าแล้ว ก็ให้รู้ว่ามันติดต่อทางเพศสัมพันธ์แหละตัวใหญ่ตัวน่ากลัวที่สุดนะครับ แต่อย่างอื่นคง ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าเป็นตุ่มเป็นอะไรมันน่าน่ากลัวอยู่แล้วใครเห็นก็ไม่กล้าไม่กล้าเข้าใกล้อยู่แล้วล่ะ แต่ตอนที่มันตุ่มมันยุบหายไปแล้วล่ะมันติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั้นนั่นนะครับสำคัญ นะ ก็เอาก็ให้รู้ว่า อย่าคิดว่ามัน ไม่มีผู้เสียชีวิตมีครับ แต่ของเรามันแค่ห้าคนอย่างหรอกในอเมริกาประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินไปละ แล้วถ้าเชื่อผมอีกสักพักหนึ่งก็จะประกาศ ว่ามันเป็นโรคระบาดเหมือนเหมือนจะโควิด สิบเก้า นี่แหละแล้วก็จะน่ากลัวกว่าเพราะว่ามันเป็นภัยเงียบ มันมาเงียบเงียบ มัน มีตุ่ม ขี้เหร่ขี้เหร่แล้วมันก็หายไปเราก็คิดว่ามันหาย แต่ความจริงมันไปอยู่ในเลือดมันพร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาใหม่ไปติดต่อใครๆแล้วก็ เราก็จะวุ่นวายเหมือนกับข่าวโรคเอดส์อีก จะดีหน่อยก็ตรงว่า เจ้า วัคซีนที่เราใช้ปลูกฝีอ่ะปลูกฝีป้องกันฝีดาษอ่ะมัน ใช้ได้ครับเจ้าฝีดาษวานอนเนาะ ก็อาจจะง่ายหน่อยสำหรับการดูแลรักษา แล้วก็ พวกกล้าหาญชาญชัยเที่ยวราตรี เก่งๆไปปลูกฝีซะก็ดี <laughs> กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องไปตรวจที่ไหล่มีแผลฝีไหม ผมก็ดูว่าผมปลูกฝีว่าโอ้มันหายไปตั้งแต่เมื่อไรมันจางไปหมดละมองไม่เห็นหรอก ก็เอา ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็จะ เสียท่าเสียท่า โควิด สิบเก้า บี เอ จุดห้า เนี่ยครับ ลักษณะที่เด่นที่สุดของเขาก็คือเจ็บคอมากเหมือนกับมีก้างอยู่ใน คอเลยนะ เรื่องไอ้รับตรงรับรสไม่ค่อยไม่ค่อยมี มันจะมีเจ็บคอครับ ไอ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 แล้วก็เจ็บคอ ก็ให้รู้ว่า ส่วนมากจะไม่หาหมอไม่ได้หรอกเจ็บเยอะ หมอเขาก็จะให้ยา <coughs> ให้ยามานะครับ มี เพื่อนๆกันนะครับระดับก็เริ่มเทิมเหมือนกัน ไปปรากฏว่า ไม่ได้จ่ายหรอกพาวิพิลาเวียโมโมโนพิลาเวียโมโนลาเวีย นะ หมอไม่ได้ให้หรอก หมอให้ฟ้าทลายโจร เป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะให้ฟ้าทลายโจรแล้วก็ซิบข้างๆหูเพื่อน ผมว่ามันปลอดภัยดี ข่าวที่แล้ว ผมก็กินเจ้านี่แหละ กิน ห้าวัน <laughs> อย่าไปบอกใครนะเขาบอกว่าอย่าไปบอกใครนะ คือ เพื่อนยังอุตส่าห์ถาม ทำไมโรงพยาบาลแกหมดหรือยังไงวะคือคิดว่าเพื่อนกันคงจะให้โม โมพิลาเวียมาอะไรเงี้ย บอกเฮ้ยไอ้นี่ดี <laughs> เขาว่านะ แล้วเสร็จแล้วก็จริงๆอ่ะ เขาก็มา กินวันที่สามก็เหลือสองเหลือขีดเดียวละ ก็กินครบห้าวัน อายุไล่ๆกันอย่างเงี้ยความจริงนะมันก็ แปลว่าฟ้าทลายโจรก็ศักดิ์สิทธิ์ดี พอว่าแต่วันที่สามพอวันที่สี่เนี่ย ส่วนใหญ่จะรู้สึกถ่ายสบายหน่อย ทำไมรู้ไหม ไอ้ใบที่เราเขาเขาบดใส่แคปซูลให้เรากินน่ะ นะกินครั้งละสี่แคปซูล วันละสี่เวลาเนาะสิบหกแคปซูล มันไม่น้อยเลยนะแล้วเราก็ฝึกมาได้ ถ่ายวันละหนเดียวอ่ะใช่ไหมครับ เจ้าใบเนี่ยมันพอไปลงในลำไส้เล็กลงไปลำไส้ใหญ่มันไปโดนน้ำมันก็พองๆมันก็เหมือนไฟเบอร์ ก็ทำให้ถ่ายสบาย แต่ถ้าถ่ายสบายปกติพวก เราถ่ายก็ไม่ค่อยอยากจะมองดูของตัวเองว่ามันสกปรกเนาะ กดชักโครกไปเลย ไอ้เพื่อนก็บอกไปดูมันหน่อยโอ้โห มันเขียวปืดเลยนะเพื่อน ที่เนี่ยที่รู้เพราะเขาโทรมา ว่าอันตรายไหมเว้ยกินฟ้าทลายโจรแล้วถ่ายบอกก็ดีแล้วไงมันก็ล้างลำไส้ให้เนี่ยพูดแบบหมอไทยอะนะ นะ การรักษาแบบหมอไทยก็คือ ทำให้เจริญอาหาร นอนหลับสบาย ตื่นขึ้นมาถ่ายสบาย อย่างนี้คนไข้ก็จะหายไปตั้ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับตกลงฟ้าทลายโจรวันละสี่เวลาเนี่ยครับ ครั้งละสี่แคปซูลเนี่ย มันรวมๆทำให้เป็น ถ้าเป็นภาษา ภาษา เภสัชแผนปัจจุบันนะนะเรียก bowel laxative ก็คือการที่ทำให้อุจจาระมันเป็นก้อนใหญ่ทำให้ถ่ายสบายนะ เขาบอกว่าเออพอมาถ่ายไปเรียบร้อยดี ก็เสร็จแล้วจะไปทำงานจะไปทำงานเพื่อนก็บอกว่า อาจารย์ยังไม่ต้องมาก็ได้ครับ สักสิบวันน่ะนะอาจารย์ผมทำแทนให้อาจารย์อยู่บ้านแล้วกัน work from home เขาบอกเออเขาก็ต้องอยู่ work from home ถึงได้มาคุยกันเนี่ยโทรศัพท์คุยกันเออดีดีดี นะ ก็เข้าใจกัน อย่างนี้ครับ พวกเราก็อายุพวกนี้แล้วก็ต้องอย่างเงี้ยครับ คุยกันแต่ว่า ตอนนี้มีนัดไปเที่ยวต่างจังหวัดผมไม่ได้ไปสองนัดละมันติด ติดธุระเยอะเลย ความจริงจะบอกก็ได้ว่า ตอนนี้ หลาน หลานเปิดเทอมปิดเทอมโอ้โห วุ่นวายพอสมควร เรียนหนังสือสมัยนี้เรียน เรียนยากนะ ผมว่าไอ้เรียนแบบอะไรนะออนไลน์อ่ะ ไม่ได้เรื่องหรอก คือถ้าหากเราไม่รักการอ่านจริงๆ เราไม่ทุ่มเทสนใจจริงๆไม่ไหวครับ ฟังอาจารย์เลคเชอร์ในจอทีวีเนี่ยแม่เอ้ยถึงว่าจะถามได้ผมว่าก็ไม่ไหวหรอก ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดี เราเบื่อเบื่อเราก็ใช้วิธีอัดเทปไว้แล้วว่าพรุ่งนี้มะรืนค่อยดูใหม่ มันไม่เหมือนในห้องไม่ไม่เหมือนเหมือนในห้องเรียนหนังสือหรอกผมว่านะ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนเพื่อนก็ไม่มีสิ เข้าไปเรียนปีหนึ่งยังไม่รู้จักใครสักคน แล้วมาเรียนออนไลน์โอ้ เราเรียนหนังสือเราก็อยากได้เพื่อนเนาะ ใช่ไหม เรา พอได้เพื่อนก็คุยกันสัพเพเหระ แล้วโรงเรียนที่มาจากทุกคนทุกแห่งนะ มาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนู้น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  ใช่ไหม ก็ก็ทำให้เรารู้ ความจริงก็รู้ เรื่องราวของ คนในประเทศเรากันเองเนี่ย นะ จะมาจากตรงนู้นพวกเขาพวกเขา พวกเขา <laughs> พวกนั้นก็ใจจะพวกเขาพวกเขา ไอ้พวกเราก็ไม่ค่อยได้ยินว่าพวกเขาพวกเขา เราไอ้พวกที่มาจากหลังเขาไง นะ ที่พวกเขาพวกเขาเอามาล้อเลียนกันก็เออ ว่ากัน แต่ที่หนักที่สุดก็คือ เรียกชื่อลูกไม่เป็นเรียกแต่ชื่อบิดานะ เลี้ยงรุ่นจนบัดนี้ก็ยังเรียกชื่อบิดาอยู่ดี นะครับก็ ไม่ต้องไปแก้ข่าวอะไรเพราะว่าถ้าแก้ปุ๊บไม่รู้ใครวะ ใช่ไหม <laughs> ก็ อย่างนี้ครับก็ มีสารทุกข์สุขดิบก็โทรคุยกัน นะ มีเรื่องกฎหมายก็คุยกับผู้พิพากษาคุยกับอัยการ เจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาลก็ถามคุยกับหมอ กินยามีปัญหาก็คุยกับเภสัช นะ แล้วเนี่ยครับแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนกันมาเนี่ยก็ใช้ได้หมด นะที่ จริงๆแล้วก็นั่นนะ เรื่องเสียภาษีภาษีก็ถามกันได้ถามไถ่กันได้ว่ายังไงไปถึงไหนอะไรอย่างนี้ครับ ก็ว่ากันนะ มาถึงเวลาที่เราจะต้องดูกันดูแลกันช่วยเหลือกันก็ว่ากัน เป็นชุดๆกันไปนะครับผมก็ เนี่ยเล่าให้กันฟังอย่างนี้ครับในระหว่างโควิดนี้ก็ต้อง ดูกันให้มันดีกันหน่อยดูแลกันหน่อย ให้กำลังใจกัน ครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาพูดเรื่องนี้ครับ ให้กำลังใจกันสำหรับผู้สูงอายุแบบพวกผมนี่เจ็ดหกแล้วนะ ปรากฏว่า ถามมันจริงๆลืมดื่มน้ำครับ พออายุขนาดนี้มักจะลืมดื่มน้ำ ก็ต้องเอามาแบบดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะ นะ หมอญี่ปุ่นที่ตั้งใจจะอยู่เกินร้อยแบบไม่ต้องหยอดน้ำข้าวต้มตอนท้ายๆของชีวิต ท่านบอกว่าไม่ต้องรอกระหายน้ำนะ ตื่นเช้ามาก็ดื่มน้ำอุ่นสองแก้ว ดื่มน้ำอุ่นสองแก้วแล้วก็ก่อนอาหาร และหลังอาหารหนึ่งชั่วโมงอีก หนึ่งแก้ว รับประทานอาหารวันละสามมื้อก็ดื่มน้ำได้หกแก้วแล้วก็ สองมื้อเช้า ให้ตื่นเช้าตอนเช้าอีกสองแก้วก็ได้เป็นแปดแก้ว ก็จะพอดีพอดี แต่ทีเนี้ยไอ อาหารเย็นน่ะ ถ้าเราดื่มเรากินหกก่อนหกโมงเย็นก็จะพอเหมาะพอควร แต่ถ้าเราไปกินสองทุ่ม เราอาจจะรำคาญตอนดึกๆหน่อยเราอาจจะตื่นขึ้นมาฉี่บ่อยหน่อย แต่ผมนี่มัน ต่อมลูกหมากมันกวนผมตั้งแต่ผมอายุสัก หกสิบ หกสิบห้าแล้ว มันตื่นบ่อยหน่อยก็ช่างมันเถอะ ตื่นชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงสองชั่วโมงตื่นที แต่ที่นี้เขาบอกตื่นบ่อยๆเดี๋ยวล้ม ก็ ผู้ชายง่ายหน่อยผมก็ไปซื้อคอมฟอร์ตร้อยมา จำได้ไหมครับคอมฟอร์ตร้อย ที่ดอกเตอร์สมเกียรติมาแนะนำว่าเอาไว้ในรถยนต์เวลารถติด นะ ดีกว่าใช้ รุ่นเก่านะครับ ฉี่ตื่นมาก็ฉี่ ใส่คอมฟอร์ตร้อย <laughs> ปิดฝา ก็ คืนหนึ่งก็พอดีพอดีแหละครับ เจ้าคอมฟอร์ตร้อยนี่มัน ประมาณแปดร้อยซีซี แปดร้อยมิลลิลิตร ก็พอดี แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็เอาไปฉี่ ไปเทใส่ล่าล้างเรียบร้อยผึ่งแห้ง พรุ่งเย็นพรุ่งนี้ก็มาใช้อีก คอมฟอร์ตร้อยนี่จะทำให้เราไม่ต้อง เสี่ยงกับการลุกจากที่นอน เดินงัวเงียหกล้มเดี๋ยวเรื่องเยอะนะครับ นะ ตกลง จะบอกหลายทีแล้วลืม ราคาสงนสนนราคานะครับ โอ้ยมีวิวิสมาลาตั้งเป็นพัน แต่ถ้าไปซื้ออยู่ร้านที่ดู ไม่นั่นหน่อยนะคอมฟอร์ตร้อยก็เป็น กระป๋องพลาสติกธรรมดาล่ะครับราคาหกสิบถึงร้อยยี่สิบ พอแล้วเอาราคาขนาดนี้พอแล้ว เพราะว่ามันถึงเวลาก็ ทิ้งมันไป <laughs> แล้วก็ซื้อใหม่ แค่นั้นน่ะก็จบ สำหรับการนอน การจะฉี่ตอนกลางคืนนะไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าเราก็จะฉี่บนที่นอนเราเลยเลย นะใช้คอมฟอร์ตร้อยนะ หาท่าท่าปัสสาวะของท่านให้เหมาะเหมาะหน่อยละกัน ก็ ก็อยู่สบาย เรื่อง ดื่มน้ำวันละแปดแก้วอย่างว่านะฟังทันไหมนะ ตื่นขึ้นมาสองแก้วแล้วก็สามเวลาหลังอาหารและก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงอีกอย่างละแก้ว ก็ปอดแก้ว ก็ น้ำนี่สำคัญ อายุมากแล้วมักจะลืมดื่มน้ำ นะครับดื่มซะหน่อยเนาะ แล้วถ้าเกิดเท้าบวม ตอนนอนก็ หมอนข้างนั่นแหละ อย่าอย่าเพิ่งก่อนหมอนข้างก่อน เอาวางไว้บนบนหมอนหมอนข้างนอน อาจจะหลับเลยไม่เป็นไรพอตื่นมาก็ค่อย เอาหมอนข้างที่วางเท้าเอามากอดแทน <laughs> ก็จบ ขาที่บวมอยู่ก็จะหายนะ ก็จะหาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ผมว่านาฬิกาอันหลังเนี่ยที่มันตั้ง จดเวลาการ เคลื่อนไหวการเดินนับก้าวอะไรให้เราราคาก็ไม่แพงเราไปซื้อมา แทน นาฬิกาเดิมนะ พอนั่งเกินสองชั่วโมงมันก็จะเตือนว่านั่งนานแล้ว ก็ลุก ลุกขยับแข้งขยับขาแต่ว่า ตอนนี้ผมใช้วิธีเดินเลยครับ นะ เดินห้านาทีหกนาทีก็ แล้วค่อยกลับมาทำอะไรต่อไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า วันหนึ่งยังไงก็ต้องหาเดินยาวนะครับเดิน ครึ่งชั่วโมงติดต่อกันอย่าไปหยุด เดิน ไปเรื่อยๆครึ่งชั่วโมง ถ้าเดินอยู่ในบ้านเฉยๆไม่มีใครมาดูแลเราก็ห้า เดินแบบชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สามก้าวที่สี่ หายใจเข้าพุงป่อง ก้าวที่ห้าก้าวที่หกกั้นหายใจ ก้าวที่เจ็ดก้าวที่แปดก้าวที่เก้าก้าวที่สิบหายใจออกพุงแฟบ เดินนับลมหายใจไปอย่างนี้ครับ จะได้สัก ครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวจะรู้สึกว่าแป๊บเดียว แล้วถ้าหากเราจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจนะแล้วถ้าทำสำเร็จ ตลอดครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้น จะมีความสุขอยู่สัก ทั้งวันนะครับ แปลกมากเลยความเครียดมันออกมาจากลมหายใจหรือยังไงเรื่อยตอนที่เรา นับลมหายใจอยู่เนี่ย จิตมันเป็นสมาธิของมันอัตโนมัติ นะเอาหน่อย ก็อย่างนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เราเล่าให้กันฟังนะเนาะ ก็อย่าไปอะไรมากอย่าไปตึงเครียดมาก ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ มันเป็น เป็นที่มันจะเป็นน่ะนะ นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ